ครับมารับชมคลิปกันต่อนะครับผมกับ Epson อี บี สองสองห้าห้า ยู นะครับเครื่องนี้ดูภาพเนียนๆชัดๆใสๆนะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องกันนะครับผมว่าเรารีวิวจากเครื่องจริงนะครับผมไม่ได้ตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับให้ชมเลยครับสินค้าใหม่นะครับผมแสงสีออกเต็มแบบนี้ภาพใสๆกันเลยนะครับผมกับความสว่าง ห้าพัน ลูเมนนะครับผม
คุกเข่าแล้ว
ดูครับผม ดูภาพสว่างมากครับผมแสงเหลือล้นนะครับผมบนจอ สิบสอง เมตร นะฮะ ให้พี่ๆทุกท่านนะฮะได้ชมกันแล้วจะได้เป็นแนวทางในการ เลือกซื้อโปรเจคเตอร์นะครับผมจะได้ตัดสินใจกันได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าซื้อรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปฉายจอ สิบสอง เมตร นะครับผม
อูอ้วนหนองจากแดนเหนือบุกเข้าจากพระนครแล้วฮ่องเต้ล่ะ
ทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับรีวิวนะครับรีวิวจริง นะครับบนจอ สิบสอง เมตร ให้รับชมกันเลยครับจะได้เป็นแนวทางนะครับ นี่ดูภาพสวยๆนะครับผม ดูฉากกลางคืนนะครับผมก็ยังดูสว่างนะครับ นี่ครับ สภาวะนะครับแสงรอบข้างนะครับผมก็มีเสาไฟนะครับอยู่ข้างจอนะครับผมแล้วก็เราก็เปิดไฟหน้าบ้านนะครับผม นี่นะครับ ไฟรีวิว นะฮะ ไม่ต้องปิดไฟครับความสว่างทั้ง ห้าพัน ลูเมนจอแค่ สิบสอง เมตรสบายๆเอาอยู่นะครับผม ดูฉากมืดกันเลยนะครับผมมีต้นกล้วยใบไม้นะครับผมเห็นกันหมด Epson อี บี สองสองห้าห้า ยู ความสว่าง ห้าพัน ลูเมนนะครับผม ค่าคอนทราสต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งนะครับให้แสงสีสวยได้ดอนนะฮะ มั่นใจได้ครับจอ สิบสอง เมตรสบายๆนะครับผม ศักยภาพจอ สิบ เมตร สิบสอง เมตรแสงสีอิ่มๆนะครับ แล้วก็ขอจบการรีวิวนะครับกับรุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามชมอีกหลายๆรุ่นนะครับผมที่เราเตรียมมาสำหรับรีวิวนะครับผมจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์กันนะครับผม นะฮะ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ